ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับผมจากเว็บ
Okay.
iPanel Online นะครับในส่วนของเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเล่นฟรีเล่นได้ทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับใครสะดวกช่องทางไหนเนี่ยก็สามารถไปสมัครใช้งานได้สำหรับวิธีการสมัครเนี่ยก็กดที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับลิงก์สมัครจะอยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยผมสอนไปหมดแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินสั้นๆนะครับผมไม่ยาวนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ในส่วนของ iPanel นะครับไม่มีการสุ่มจ่ายเงินนะครับก็คือจ่ายเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผู้ใช้งานกว่า หกจุดห้า ล้านคนนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ติดอันดับ สิบ ของโลกเลยนะครับผมนี่ฮะคนใช้งานทั่วโลกนะครับก็ไปสมัครใช้งานกันได้นะครับผมโอเคนะครับก็เป็นการทำแบบสอบถามนะครับในส่วนของเว็บ iPanel Online นะครับก็สามารถเข้ามาทำ แบบสอบถามแล้วก็สะสมคะแนนได้นะครับผม ในส่วนของการทำแบบสอบถามเนี่ยก็คล้ายๆกับเว็บทั่วไปนะครับในส่วนของการทำเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับถ้าคุณไม่อ่านเลยเนี่ยแบบสอบถามเนี่ยคุณทำยังไงมันก็ไม่ผ่านนะครับโอเคแบบสอบถามจะอยู่ที่หน้าแบบสอบถามตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยนะครับคะแนนของเรา ตรงนี้นะครับผมสำหรับอยากรู้คะแนนของเราว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่นะครับก็ให้เรากดไปที่รายละเอียดตรงนี้นะครับที่เป็นแถบสีดำนะครับ กดเข้าไปนะครับคะแนนของเราจะขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ นะครับคะแนนของเราจะโชว์ตรงนี้นะครับก็จะรวมทั้งหมดนะครับผมมี แปดพันหกร้อย หกสิบเอ็ด คะแนนนะครับถอนเงินไปทั้งหมดนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ถอนอีก สามพันหกร้อย คะแนนนะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการถอนเงินนะครับ ถามว่าแนะนำเพื่อนไหมแนะนำก็ได้หรือว่าไม่แนะนำเพื่อนก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการถอนเงินกันเลยนะครับตรงนี้นะครับกดไปที่การแลกเปลี่ยนด้านบนนะครับผมการแลกเปลี่ยนนะครับก็มีให้เราถอนอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับห้าร้อยบาทเนี่ยคะแนนที่ใช้นะครับก็คือ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับถอนผ่านบัญชี PayPal เท่านั้นนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับผมผมก็จะทำการถอนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับกดไปที่คำขอการแลกเปลี่ยนนะครับกดเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเลือกในส่วนของวิธีการแลกนะครับผมเป็น อ่า PayPal นะครับ นะครับกดติ๊กตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือก PayPal นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกในส่วนของอีเมล PayPal นะครับแล้วก็ชื่อ PayPal ที่เราใช้ในส่วนของบัญชี PayPal นะครับกรอกลงให้ครบนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราตรวจสอบ ช่องทั้งสามช่องนี้นะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าช่องที่หนึ่งก็คืออีเมล PayPal ช่องที่สองนะครับก็คือชื่อบัญชี PayPal ช่องที่สามเนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะรับรหัส โอ ที พี นะครับก็ให้เรากรอกลงไปนะครับแล้วก็กดรับรหัส Dynamic นะครับกดไปเลยเขาก็จะส่งเข้ามาผ่านเบอร์ของเรานะครับ รหัสถูกส่งไปแล้วนะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับ มีข้อความเข้านะครับ ให้เรานำรหัสเนี่ยมากรอกในช่องตรงนี้นะครับผม รหัสนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับผม กรอกลงไปครับ กรอกให้ถูกต้องนะอย่ากรอกมั่วนะครับผมตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราตรวจสอบอีกครั้งว่ามันถูกต้องหรือเปล่าจากนั้นก็กด คำขอเลยนะครับแล้วก็ปิดไปนะครับเงินเนี่ยจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมในส่วนของ iPanel เนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวการแลกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็ประมาณหนึ่งวันเงินจะเข้าถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีก